ค่ะตัวท่านนะคะ จบปริญญาตรี Communication Art ที่ เอ แบค นะคะ และเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยจากวิกฤตหนี้สินของครอบครัวค่ะ เห็นคุณแม่เนี่ยเป็นแบบอย่างของความสำเร็จในธุรกิจนะคะ ตัดสินใจค่ะเข้ามาสู่ธุรกิจ และด้วยความแตกต่างของธุรกิจ Nu Skin น่ะทำให้ท่านเนี่ยตัดสินใจ all in ใน Nu Skin นะคะ ปัจจุบันตัวท่านประสบความสำเร็จค่ะ ได้รับรางวัล ที ดี เอส เอ ของปี สองพันยี่สิบสาม และประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงสุด Presidential Director และ Circle of Excellence วัน อยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาในช่องแชทเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รัวๆเข้ามานะคะ เพื่อต้อนรับคุณน็อตธนกิจสมเกียรติกุลค่ะ สวัสดีค่ะพี่น็อต
สวัสดีครับคุณส้มโอครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ เมื่อกี้โค้ชฟอกเล่าสามประเด็นไปต้องบอกว่าตรงใจ <laughs> ตรงใจมากตรงแทบจะทุกหัวข้อเลยนะครับ อย่างที่เมื่อกี้โค้ชฟอกบอกเลยก็คือว่าข้อดีของ Nu Skin เนี่ยมีเยอะมากถูกไหมไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ในการไลฟ์เราจะเข้าสู่โลกออนไลน์แล้วหรือยังหรือว่ายังไม่ได้เข้าสู่โลกออนไลน์นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก่อนจะพูดวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะ upline ทุกระดับชั้นนะครับ พี่หนึ่งพี่จินะครับ แล้วก็ป้าวันธนีนะครับ แล้วก็รหัสคู่นะครับ คุณแม่นิดแล้วก็คุณฟิล์มนะครับ ขอเลข เจ็ดแปดเก้า ด้วยครับ ให้คนเหล่านี้ด้วยนะครับ บุคคลทุกคนที่มีผลกับการเจริญเติบโตในธุรกิจของผมนะครับ เนาะโอเค มาใน สาม ประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับการที่วันนี้เราเลือกมี partner Nu Skin เนี่ยเป็น partner ในการดำเนินธุรกิจของเราไม่ว่าเราจะไลฟ์หรือเราจะไม่ไลฟ์ก็ตาม ในห้องนี้ขอดูขอเช็คก่อนแล้วกันนะ มีใครเป็นสายไลฟ์ในห้องนี้บ้าง สายไลฟ์ทำไลฟ์ทุกวันอะไรเงี้ยหรือไม่ได้เป็นสายไลฟ์ไม่ได้เป็นสายไลฟ์ก็คืออาจจะยังไม่ได้ทำแบบผลิตคอนเทนต์ไลฟ์นะ แต่ว่าทำคอนเทนต์นะครับหรือยังไม่เคยก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์เลย ยังไม่ TikTok เลยทำแบบออฟไลน์ล้วนมีไหม นานๆทีพี่ปูมินี่นานๆทีนานๆทีไลฟ์ใช่ไหมพี่ อ่าทำสองทางนะครับ ว่างก็ไลฟ์นะครับ เจ็ดแปดเก้าเอ้ยเราต้องผ่านเจ็ดแปดเก้าแล้ว <laughs> มีมีใครทำอยู่บ้าง ไลฟ์ทำนะ เรานะ โอเค คือตอนนี้ผมว่า นานๆทีนะฮะคือแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเอ่อผมว่าข้อแรกเลยแล้วกันนะ มันคือธุรกิจเราเป็นธุรกิจไลฟ์สไตล์นะครับ ไม่ว่าเราจะไลฟ์หรือว่าเราจะไม่ไลฟ์หรือว่าเราจะเป็น content creator อะไรก็ตามแต่ธุรกิจมันดำเนินไปได้นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกและตัดสินใจเองได้ว่าเราจะเลือกทำอะไรเมื่อไหร่วันไหน ผมว่าข้อแรกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามีอิสรภาพในการกำหนดทุกอย่างด้วยตัวเราเอง จริงไหมนั่นนั่นคือบอกว่านั่นจะเป็นสาเหตุหลักที่เราทุกคนน่ะล้วนมาอยู่ในธุรกิจนี้ เพราะว่าเราเลือกได้ว่าแต่ละวันเราจะทำอะไร ต่อให้เราไม่ได้ไลฟ์มันเป็นไปได้ไหมว่าเราสามารถที่จะสร้างคนสร้างทีมงานเนี่ยที่เขาไลฟ์เป็น จุดที่ผมชอบในธุรกิจนี้มากคือเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างครับทุกคนต่อให้วันหนึ่งเราขึ้นมาเป็นระดับแบบ leader ขององค์กรเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างอาจจะพอรู้บ้างประปรายในบางอย่างแต่เราสามารถหาคนที่เขาเก่ง special ด้านนั้นเนี่ยเข้ามาร่วมธุรกิจเราด้วยแนวคิดแนวทางธุรกิจที่เหมือนกันได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องจ้างจริงป่ะผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากเลยนะคือเราสามารถหาโมเดลธุรกิจที่ทำให้เกิดการรวมตัวกันของคนที่เก่งที่มีความเก่งแตกต่างกันได้นะครับถ้าถ้าจะถามว่าจุดเริ่มต้นผมเลยอ่ะก็คือเรื่องนี้แหละนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นจริงที่ทำให้เราทุกคนเลือกมาอยู่ที่นี่เนาะส่วนข้อที่สองเมื่อกี้นั่นจะเหมือนโค้ชฟอกเลยคือคุณภาพสินค้าวันนี้ เราเห็นคุณเจนี่เนาะคุณเจนี่ที่ขึ้นมาดังมากขอขอเล่าเรื่องต่อเลยแล้วกัน ขึ้นมาดังมากเนี่ยคำถามคุณคิดว่า ก่อนหน้านี้เคยมีบุคคลที่ลุกขึ้นมาเป็นแม่ค้าพ่อค้าไลฟ์ออนไลน์เนี่ยแล้วสามารถสร้าง volume ขายมหาศาล overnight ข้ามคืนเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วหรือยังฮะ อาจจะไม่ได้ยอดขนาดนี้นะแต่เคยเกิดขึ้นมาแล้วถูกป่ะคือมันเกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัยครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าวันนี้ยังอยู่หรือเปล่า อาจจะยังอยู่แต่ volume ไม่เท่าวันนั้นละ จริงป่ะถ้าถ้าถ้าขอ mention ชื่อถึงแล้วกันนะอาจจะเป็นแบบอย่างคุณพิมรี่พายคือแต่ละคนนะสุดยอดมากนะครับสุดยอดในแง่การไลฟ์สุดยอดในแง่ของการ skill ในการแบบดึงคนดูสุดยอดในการเป็น entertainer ผมว่าสิ่งเหล่านี้เราสามารถนำมา apply ใช้ได้แต่ว่าในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะ ก้าวข้ามไปได้ คือเรื่องของคุณภาพตัวสินค้า คือสุดท้ายแล้วครับกลุ่มลูกค้าเนี่ยไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าจากใครมาก็ตามด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม มันมีหลายสาเหตุมากแต่สาเหตุเดียวที่ลูกค้าจะกลับไปซื้อสินค้านั้นซ้ำ retention เนี่ยมันเกิดโดยเฉพาะก็คือคุณภาพสินค้าต้องได้อย่างวันนี้นะครับต่อให้ต่อให้นะคุณเจนนี่จะแบบดึงดารามากี่คนคุณเชื่อไหมว่ามันจะเป็นเพียงกระแสดับวูบ คือพุ่งแล้วก็วูบไปไม่ได้แปลว่าศูนย์สลายอาจจะแบบเหลือศูนย์นะแต่ว่าเทรนด์มันก็จะเป็น trend down ไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรครับเพราะสุดท้ายฐานลูกค้าไม่ได้ซื้อซ้ำนั่นแปลว่าต่อให้มีคนดูไลฟ์เป็นหลักหลายล้านแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะ maintain ยอดขายได้แบบนี้ตลอดไปจริงไหม จริงป่ะแล้วเมื่อไหร่ที่มันเกิดกระแสตีกลับในเรื่องของคุณภาพสินค้าเมื่อไหร่เมื่อนั้นผมว่าเขาจะต้องมองเกมแก้แล้วเกมของเขาอาจจะไม่ใช่เกมยาวนะอาจจะเป็นเกมสั้นและเน้นโกยนะครับอาจจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้เพราะนั่นก็คือโลกของการขายแบบออนไลน์นะครับแต่ว่าผมว่าสุดท้ายแล้วการที่เราเลือก Nu Skin เนี่ย จุดที่มันทำให้เรา สามารถไว้ใจได้จริงๆก็คือเรื่องของตัวคุณภาพสินค้านั่นแหละที่เรามั่นใจได้เลยว่าเมื่อลูกค้าได้ไปแล้วอะ จุดหนึ่งก็คือสินค้าที่ดีนะสำหรับผมนะในยุคนี้มันไม่ใช่ว่าเรา บอกว่าสินค้าเราดีขนาดไหน คือคนที่เขาเป็นลูกค้าเนี่ย แล้วเขายังไม่ได้รู้จักแบรนด์เขาไม่ได้เชื่อถูกป่ะคนทุกวันนี้ตั้งเป้าตั้งป้อมด้วยคำว่าไม่จริงไม่เชื่อ เพราะว่าโลกมันเป็นแบบนั้นไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ดีคือถ้าวันนี้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าได้ด้วยตัวของลูกค้าเอง มีกรณีเดียวครับ คือสินค้ามันดีมากพอด้วยตัวคุณภาพของเขา และ Nu Skin คือ partner คนนั้นที่ทำให้คุณน่ะมั่นใจได้เลยว่า ไม่ว่าเราจะทำแบบไลฟ์ เราจะทำแบบออฟไลน์ใช้กระเช้าเข้าไปเยี่ยม แต่ลูกค้าก็จะตัดสินใจซื้อสินค้า ไม่ใช่เพราะว่าตัวเราอย่างเดียวนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณภาพสินค้ามันดีมากพอนั่นเองนะครับ ใครรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย อืม ใช่บ้าง ถ้าใช่พิมพ์ให้หน่อยว่าใช่นะครับ เรื่องสุดท้ายเลยสำหรับผมนะก็คือ เรื่องของการ ไม่มีเรา ไม่มีเราอะไรกัน คือวันนี้ต่อให้เราจะแบบเป็นสายไลฟ์จัดหรือสายไม่ไลฟ์มันมีค่าเท่ากันครับ คือพรุ่งนี้ เราก็แก่ลง ถูกปะพรุ่งนี้แรงก็อาจจะไม่เท่าวันนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะ ไม่ไหวในการทำในสิ่งสิ่งนี้อีกต่อไปก็ได้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ เราชอบ plan ไปก่อนว่าเอ้ยพรุ่งนี้เราจะทำแบบนี้ทำแบบนี้นะ ผมอยากให้เปลี่ยนความคิดนั้นซะ แล้วคิดก่อนว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรเพื่อวันพรุ่งนี้ เพราะว่าอะไรครับ ไม่มีใครการันตีได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะไหว นะฮะ ถ้าเราพรุ่งนี้เราไม่ไหวแล้วเนี่ย วันนี้ไม่ว่าใครทำอะไรก็ตาม ทุกอย่างที่มันสร้างเงินได้อะผมมองว่ามันดีทั้งหมดนะ ทุกอย่างที่สร้างเงินได้แล้วสุจริตนะ มันดีทั้งหมด แต่ประเด็นก็คือแล้ววันที่เราไม่สามารถสร้างมันต่อไปได้เนี่ย วันที่ไม่มีเราเนี่ย สิ่งเนี้ยมันจะยังดำเนินอยู่หรือเปล่า ถ้าวันนี้เรายังต้องไลฟ์ขายแล้วเรายังต้องไลฟ์เพื่อทำให้เกิด volume ขายอะ เฮ้ยแล้วเรายังทำได้มันดี แต่ถ้าวันนี้เราไม่ไหว volume ขายจะเกิดหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองมากๆ แต่ Nu Skin ครับเป็น partner ที่ด้วยด้วย partner ของเขาด้วยคุณภาพสินค้า ด้วยโมเดลธุรกิจ ผมว่าทั้ง สาม ส่วนนี้มันเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ใช้คำว่าต่อให้ไม่มีเรา เราสร้างอย่างเต็มที่วันหนึ่งนะ ต่อให้ไม่มีเรา วันนั้นธุรกิจก็ยังดำเนินต่อไป วันนั้นลูกค้าก็ยังเกิด retention ต่อไป วันนั้นทีมงานของเราทุกคนก็ยัง scale ธุรกิจต่อไป คุณเริ่มต้นจากการที่เริ่มจากคำที่ไหว เริ่มจากสิ่งที่คุณไหวได้ แต่ scale ได้ไม่รู้จบ นั่นผมว่านั่นจะเป็นข้อ เปรียบเทียบแตกต่างชัดเจน โดยเฉพาะวันนี้ครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังที่จะเข้าไปในโลกไลฟ์เพราะเห็นโมเดลขึ้นมาเนาะ encourage นะครับ แนะนำว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำดีมาก แต่อย่าลืมหาสิ่งที่มันจะปลอดภัยในวันที่เขาไม่ไหวคำตอบคืออะไรคำตอบคือ Nu Skin นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ในเพียง สาม ข้อนี้ แล้วผมคิดว่า สาม ข้อนี้คือ สาม ข้อที่สามารถที่จะทำให้หลายๆ คนเข้ามาสนใจธุรกิจนี้ได้ และเป็น สาม ข้อที่วันนี้คุณโชคดีมากที่คุณได้เจอ partner ที่ชื่อว่า Nu Skin ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ส่งไมค์คืนให้กับน้องส้มโอนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้โหนะคะ อยากให้ทุกคนพิมพ์คำว่านะคะ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเข้ามาในช่องแชทแบบรัวๆเลยแทนการขอบคุณนะคะ วันนี้พี่น็อตแบ่งปันได้อย่างเห็นภาพชัดเจนมากๆนะคะ และเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะคะ เข้าใจเลยว่า Nu Skin เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่อาจจะชอบไลฟ์หรืออาจจะไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์เนี่ยทุกคนทำได้อย่างแน่นอนนะคะ และเรานะคะไปกันต่อที่ผู้นำท่านสุดท้ายเลยค่ะ ที่จะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ซึ่งตัวท่านเองเนี่ยต้องบอกว่าฉายาของท่านเนี่ยคือผู้นำของจริงค่ะ อดีตตัวท่านจบปริญญาตรีโทวิศวะคอมพิวเตอร์ลาดกระบัง เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี แต่ไม่เคยพบกับธุรกิจที่เป็นของจริง ตัวท่านเองเนี่ยใช้ประสบการณ์นะคะ ออกตามหาบ้านหลังสุดท้ายของท่านค่ะ จนได้มาพบกับสุดยอดผู้นำนะคะ คุณตินและคุณจิราวัลย์วิชัยดิษฐ์เรียกได้ว่าการเจอครั้งนั้นเนี่ยเปิดโอกาสธุรกิจนูสกินให้กับท่าน แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านไปอย่างมากมายค่ะ ปัจจุบันนะคะ ตัวท่านเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งนะคะ อ่าสักครู่นะคะไม่ขึ้นใช่ไหมคะอ่าในตำแหน่งนะคะ